ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับฝากเงิน50,000บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษนะครับ36เดือนแบบไม่มีสมุดคู่ฝากรับอัตราดอกเบีย้ยสูงสุดไปที่2.4%จากธนาคารไทยพาณนนิชย์นะครับฝาก50,000บาทจะได้ดอกเบีย้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กดซับสไคร้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับหรือ scb e plus book นะครับให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นฝากประจำา12เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1.8%ต่อปีฝากประจำา24เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2.35%ต่อปีแล้วก็ฝากประจำา36เดือนนะครับฝากนานเลยถึง3ปีนะได้ดอกเบีย้ย2.4%ต่อปีนะครับข้อดีคือสะดวกไม่ต้องพกสมุดนะเพราะไม่มีสมุดคู่ฝากสามารถดูผ่าน scb e a ได้นะครับเพียง แสดงเอกสารยืนยันตัวต้นหรือทำรายการได้ทุกสาขาเลยมันก็จะมีตัวเป็นกระดาษ A4 ออกมานะครับก็จะใช้ตัวนั้นแหะนะครับที่เป็นเลขบัญชีนะใช้ในการทําธุรกรรมได้หมดเลยนะครับปลอดภัยแจ้งความเคลื่อนไหวผ่าน S c B Connect นะครับหรืออีเมลนะครับ Notification นะครับพร้อมรับ E Statement ในเดือนถัดไปนะครับรายละเอียดของเงินฝากนะครับเลือกเวลาฝากได้นะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกนะครับว่า12เดือน24เดือน36เดือนนะครับ3เดือน น6เดือน9เดือนก็มีแล้วก็ความเสี่ยงต่ำวางใจกับผลตอบแทนด้วยดอกเบี้ยที่แน่นอนตามกําหนดระยะเวลาที่ฝากนะครับคุณสามารถนําเงินฝากดังกล่าวมาค้าประกันสินเชื่อของธนาคาร SCB ได้อีกด้วยนะนะครับมีให้เลือกนะหลายระยะเวลาเลยก็สามารถที่จะดูได้แบบไม่มี มันมีแบบสมุดคู่ฝากกับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากเนี่ยจะให้อัตราดอกบเบี้ยสูงกว่า3เดือนได้1.2% 6เดือนได้1.35% 12, 12เดือนได้1.8%ยี่บเดือนได้2.35%และ36เดือนได้2.4%นะครับเงื่อนไขหลักนะครับเงินฝากประจำนะ เปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับสำหรับ1เดือนเนี่ยเปิดบัญชีขั้นต่ำ5ล้านบาทแต่สำหรับเงินฝากประจํา3เดือน6เดือน9เดือน12เดือน24เดือนและ3 6เดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง1 0 0 0บาทก็สามารถเปิดได้นะครับสำหรับคนที่มีน้อยก็เปิดด้วยเงิน1,000บาทนะครับแล้วก็บัญชีเงินฝากประจำนะครับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ e p a s s b o o k รับเปิดบัญชีเฉพาะลูกค้า บุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับกรณีบัญชีแบบไม่มีสมุดคู่ฝากลูกค้าจะต้องมีอีเมลแอดเดสด้วยนะในการแจ้งสเตตเมนต์นะครับเพื่อรับอีเมลแจ้งนะครับ o t i f i c a t i o n แล้วก็ e statement ครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลารฝากหากท่านไม่ถอนเงินต้นหรือดอกเบี้ยหรือถอนบางส่วนโดยยังมียอดคงเหลือนะครับในบัญชีอยู่ให้ถือว่าลูกค้าตกลงฝากเงินนะครับตามยอดคงเหลือดังกล่าวต่อไปโดยถือว่าเป็นการฝากประจำต่อไปโดยมีระยะเวลาการฝากเข้ากับระยะเวลาการฝากเดิม และได้รับอัตราดอกเบีย้ยเท่ากับอัตราดอกเบีย้ยนะครับฝากประจําประเภทนั้นณนะวันที่ครบกําหนดระยะเวลานะครับเงื่อนไขาการฝากการถอนนะไม่มีกําหนดการดํารงเงินฝากขั้นต่ําในบัญชีอัตราดอกเบีย้ยกรณีผิดเงื่อนไขาการฝากกรณีลูกค้าถอนเงินนะครับทั้งรายการหรือแต่บางส่วนนะครับก่อนครบกําหนดเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบีย้ยสําหรับจํานวนเงินฝากส่วนที่ถอนก่อนครบกําหนดนั้นดังนี้ หากระยะเวลา,าฝากไม่ถึง3เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบีย้ยหากระยะเวลา,าฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึงระยะเวลาที่กําหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยใน ให้สําหรับนะครับระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยต่ําสุดของเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่จ่ายให้กับลูกค้าในประเภทเดียวกันณนวันที่ฝากโดยธนาคารจะหักภาษีในที่จ่ายและไม่ทบต้นนะครับค่ารักษาบัญชีไม่มีการเก็บค่ารักษาบัญชีนะครับการต่ออายุบัญชีเมื่อครบกําหนดระยะการฝากนะครับเมื่อครบกาหนดการฝากธนาคารจะฝากต่อให้เป็นเงินฝากประจําที่มีระยะวการฝากเท่ากับนะครับระยะวการฝากเดิมโดยใช้อัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากประจําประเภทนั้นณวันที่ครบกําหนดนะครับช่องทางการติดต่อลูกค้าศูนย์บริการนะศู7 77, 7 77, 7สองเจนะครับธนาคาร SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับทุกสาขานะสามารถที่จะไปดูคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับบัญชีเงินฝากประจํา36เดือนนะครับสาเดือน3ปีเนาะนะครับเรามาดูปีแรกกันเงินต้น50 0 0 0บาทดอกเบีย้ย2.4%เ จำนวน365วัน3 6 5วันดอกเบี้ยรับ1,200บาทนะครับปีต่อไปก็ดอกเบี้ย1,200ปีต่อไปก็1,200รวม3,600บาทนะครับดอกเบี้ยหกักภาษีจ่าย15% 3,600บาทหัก15%หัก540บาทเหลือ3 0 6 0บาทนะครับสรุปเงินต้น50,000บาทบวกดอกเบี้ย3 0 6 0บาทเป็น5 3 0 6 0บาทรับไปเลย ก่อนจากการซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันนะครับจะผัดเปลี่ยนมุนเวียนแคมเปญเด็ดแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นอย่าลืมติดตามรับชมนะครับแคมเปญนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดตัวเลขอื่นๆกันอีกนะนะครับรอรับชมว่าจะมากันในวันไหนนะครับก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ โมบายแบงกิ้งใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป apple store นะครับ google play store นะครับและมันอัปเดตระบบบติการและแอปโมบายแบงกิ้งให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็2ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็นเจลเบ r e นะครับร o ต่างๆนะครับแล้วก็3ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอยาปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3. นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ4นะครับเอ่อหนะครับ ทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสําคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทํารายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทํารายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6. นะครับไม่ใช้ WiFi สาธารณะทําธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ 7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภยัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะบัญชีมาซิมมาเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทําไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทําไม่ดีนะทําให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดนระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0 0 0นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุรัจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก2-5ปีหรือปรับ2 0 0แสนถึง5 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลแบบจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ otp ไม่ควรให้รหัส atm ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสยัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน1213